นายธีระเศรษฐ์ชูพิทักษ์ศิลป์พร้อมด้วยนายธนกฤษรุ่งแสงสุขสกุลทนายความจะแถลงข่าวขอโทษเก๋สลิมแม็กแม่ค้าออนไลน์คนดังต่อหน้าสื่อมวลชนและสังคมออนไลน์อย่างเป็นทางการภายหลังศาลจังหวัดกำแพงเพชรได้พิพากษายกอุทธรณ์และคำร้องขอของผู้คัดค้านในคดีที่แม่ค้าออนไลน์ถูกโยงโกงหนึ่งร้อยล้านซึ่งขณะนี้พ้นมลทินแล้ว
ความตั้งใจของผมครับวันนี้ก็คืออยากต้องการมาแถลงนะครับเพื่อขอโทษนะครับนางสาวเพชรนภารัตน์เกตแก้วจริงนะครับที่ผมได้ทำการโพสต์หมิ่นประมาทเขาผมก็นะครับได้ไปขึ้นศาลนะครับที่กำแพงเพชรนะครับก็เลยบอกร้องต่อศาลครับว่าในสิ่งที่ผมผิดจริงนะครับเรื่องของหมิ่นประมาทผมยอมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วยนะครับไปลบนะครับข่าวนะครับเมื่อเหตุการณ์เมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วครับที่ผมเนี่ยนะครับไปทำเรื่องของการหมิ่นประมาทกับคุณเพชรนภารัตน์ไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม